มะนาวพี่กลับมาแล้ว
ชิบหาย
คุณมะนาวทำอะไรอะคะ คุณมะนาว
หุบปากไปเถอะนะ
หนูกลัวนะคะอย่าทำแบบนี้เลยนะคุณมะนาวคุณมะนาว คุณมะนาว
อ๋อ ที่รักหนูทำความสะอาดเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีหนูอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เลยลุกมาปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อยนะคะ
หนูเนี่ยเก่งจังเลยนะ พี่โชคดีจังเลยอะที่มีแฟนแบบหนู ทั้งสวยและเก่งแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้พี่หลงได้ไงล่ะคะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมแกมาอยู่ตรงนี้ ทำเหมือนกับนี่เป็นบ้านตัวเองเลยเนาะ
หมายความว่ายังไงคะ
ยังไม่น่ามาถามอีกเหรอแกเนี่ยมันเป็นแค่แม่บ้านแต่แกกลับปล่อยให้ เจ้าของบ้านเป็นคนทำเองแบบนี้แล้วตัวเองทำอะไรนั่งสบายใจเฉยอยู่คนเดียว หรือว่าไม่อยากได้เงินเดือนแล้วใช่ไหม
พี่เทนคะ อย่าไปว่าซีเขาเลยค่ะหนูทำงานบ้านแค่เนี้ยสบายมาก หนูอยากให้ซีเขาได้พักผ่อนหน่อยอะค่ะ
นี่มันเหล้านี่ นี่แกกล้าดื่มเหล้าในเวลาทำงานเลยเหรอมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะแกทำแบบนี้ฉันรับไม่ได้ ฉันไล่แกออก ออกไปดิ
คุณเห็นคะฉันไม่ได้ทำนะคะ ฉันตกงานนี้ไม่ได้อะ
อุ๊ย ฉันทำคะแนนมาดีขนาดนี้พี่เทนต้องขอฉันแต่งงานเร็วขึ้นแน่เลยอะ
คุณคะ นี่คุณตั้งใจทำดีเพื่อจงใจสร้างภาพใช่ไหมคะ
โอ้ยเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะจ้างเธอกลับมาทำความสะอาดที่นี่ก็ได้แต่เธอ ห้ามบอกใครนะ เพราะฉันอยากให้พี่เทนเขาเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ขยันมากแค่ไหน
คุณแกล้งฉันขนาดนี้คิดว่าฉันจะทำงานให้คุณอีกเหรอ
นี่ เธอ ถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะจดในประวัติงานของเธอ ว่าทำไมเธอถึงโดนไล่ออก เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะจ่ายเงินเดือนให้เธอครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ แล้วอย่าคิดที่จะมาขอเงินเดือนเพิ่มด้วยล่ะ
นี่ที่รัก หนูไม่กลัวแฟนหนูจะมารู้เหรอว่าเราเป็นอะไรกัน
ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่เทนเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัด เรามีเวลาอยู่ด้วยกันอีกตั้งหลายวัน มาเรามาถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า พี่เทนโทรมา เอาล่ะเอาล่ะทุกคน เงียบๆก่อนนะ เจ้าภาพโทรมาว่า มาเดี๋ยวฉันรับสายก่อน ฮัลโหลค่ะที่รัก อ๋อหนูก็นั่งดูซีรีส์อยู่อะค่ะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ว่าไงนะ ไฟบินยกเลิก อ๋อ หนูก็รอที่รักอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ยสวยแล้วทุกคนอีก1 ชั่วโมงพี่เทนจะกลับมาโอ๊ยฉันจะทำไงดีเนี่ย เฮ้ย เธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงพี่เทนจะกลับมา ช่วยเก็บข้าวของตัวนี้ให้หน่อยดิ
เออ ขอโทษนะคะ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้หรอกค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอก็แล้วกัน
ต่อให้เพิ่มเงินเดือนเนี่ย ฉันก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ย ประสบอุบัติเหตุ
ฮะ แล้วฉันจะทำไงดีเนี่ย ฉันจะทำไงดี
คุณก็ทำเองสิคะ งานบ้านมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ เดี๋ยวฉันสอนคุณก็ได้ แต่ว่าสอนแค่ปากเปล่านะคะ
เฮ้ยพี่โซนนี่พี่จะไปไหนเนี่ยพี่ช่วยหนูเก็บของก่อนดิ
โทษทีนะมะนาวพอดีว่าแม่พี่เนี่ยฝากซื้อน้ำปลาพี่ไปก่อนนะ
เอาพี่โซนพี่โซน
ไปแล้วไปดิ
เฮ้ยไปไหนกันนะกลับมาก่อนดิมาช่วยฉันเก็บของก่อนโอ๊ยแล้วอย่างนี้ฉันจะทำยังไงอะเฮ้ย โอเค ฉันยอมเธอแล้วก็ได้ อยากให้ฉันทำอะไรก็บอกฉันทีละขั้นตอนก็แล้วกันสอนฉันหน่อย
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ก็เริ่มจากสิ่งนี้ค่ะ
นี่ ฉันต้องใส่อันนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนว่าจะเสร็จทันเวลาพอดีนะคะ คุณเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเหมือนว่าพี่เทนจะมาแล้วอะเธอรีบไปหลบก่อนเร็ว
โอ้เสียเวลาจริงๆเลย มายกเลิกไฟล์บินแบบนี้ไปประชุมไม่ทันอีกแล้ว นี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ <coughs> เปล่านี่คะเมื่อกี้หนูดูทีวีอยู่อะค่ะ
แต่พี่ว่าสีหน้าหนูเนี่ยดูกังวลแปลกๆนะ
<laughs> เมื่อกี้หนูดูเรื่องหลานปูอะค่ะ เป็นหนังผีที่น่ากลัวมากเลย หนูตกใจก็เลยหอบนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ แย่แล้วคุณเทนอยู่ที่นี่ได้ไงอะคะ คุณมะนาวคะหนูขอโทษนะคะ โดนจับได้ซะแล้วอะ
นี่เธอมาที่นี่ได้ยังไง
ก็คนเขาจ้างฉันมาทำความสะอาดค่ะคุณมะนาวเนี่ยอยากให้คุณเทนเห็นว่าเขาทำความสะอาดบ้านเก่งก็เลยจ้างฉันมาช่วยอะค่ะ แต่ว่าคุณเทนต้องไม่เจอฉันวันนี้นะคะ คุณมะนาวฉันขอโทษอีกครั้งนะคะ ทำให้แผนแตกเลยอะค่ะ
ไม่จริงนะคะพี่เทน มันพูดโกหกค่ะ หนูไม่ได้ทำแบบนั้นนะ มันพูดโกหกค่ะพี่เทน
เอ้าคุณมะนาวพูดแบบนี้ได้ไงคะไม่ใช่ฉันเหรอคะที่ช่วยคุณเก็บกวาดงานปาร์ตี้อะ
เดี๋ยวนะ ปาร์ตี้เหรอ งานปาร์ตี้อะไร
แป๊บนะคะ นี่ค่ะ
พี่เทน ภาพนี้มันไม่ใช่ภาพจริงนะ มันเป็นภาพ AI ตัดต่อ หนูสาบานเลย หนูไม่เคยทำแบบนี้นะพี่เทน พี่เทน
มะนาว หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วอะหนูยังจะโกหกพี่อีกเหรอ หนูรู้อะไรไหมการที่หนูทำงานบ้านไม่เป็นเนี่ยมันยังไม่เลวให้หนูแอบมีชู้เลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยงานแต่งของเราเนี่ยพี่ขอยกเลิกและหนูออกจากบ้านพี่ไปได้แล้วออกไป ซี ฉันขอโทษนะที่ก่อนหน้านั้นฉันไล่เธอออกไป แต่ว่าตอนนี้เธอกลับมาทำงานที่นี่ได้นะ ถ้างั้นเพิ่มเงินเดือนให้ก็ได้
โอเคค่ะ